สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพาไปกินของอร่อยค่ะ ที่ราคาก็ไม่แพงด้วยนะคะ ไปกันที่นี่เลยค่ะ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวบ้านๆนะคะ ที่มีเมนูก๋วยเตี๋ยวต้มยำกั้งที่ใส่กั้งแบบจุกๆ ด้วยราคาเพียงถ้วยละ ห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ ร้านก๋วยเตี๋ยวนี้นะคะเป็นของก้าหอม นางสาววราลีสุวาจิ ซึ่งเป็นร้านบ้านๆเปิดขายริมถนนที่หมู่สี่ตำบลเจ๊ะบิลังอำเภอเมืองจังหวัดสตูล ทางไปบ้านปันนังปูเรานะคะก้าหอมค่ะเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวหน้าบ้านของตัวเองมากว่า ห้า ปีแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้ก้าหอมมีอาชีพส่งพัสดุค่ะ จากนั้นก็มาเปิดร้านขายที่ปาเต๊ะก่อนนะคะ ซึ่งเป็นหมู่บ้านใกล้เคียงต่อมาก็มาเปิดที่หน้าบ้านของตัวเองค่ะ เพราะต้องดูแลพ่อไปด้วยนะคะ โดยจะขายก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อและก๋วยเตี๋ยวต้มยำค่ะ โดยเฉพาะก๋วยเตี๋ยวต้มยำนั้นนะคะ มีทั้งไก่เนื้อต้มยำทะเล ซึ่งมีอาหารทะเลสดๆค่ะ เพราะที่บ้านนะคะไปหาเอง ทั้งกุ้งปูกั้งค่ะ ที่ผ่านมาก็ขายไม่ค่อยดีนะคะ วันละไม่กี่ถ้วยค่ะ เพราะเป็นทางผ่านนะคะ โดยเฉพาะที่ร้านกาหอมตอนนี้นะคะ เมนูต้มยำกั้งค่ะ จะใส่แบบจุกๆเลยนะคะ โดยปกตินะคะ กั้งที่ได้มาวันละประมาณ สองกิโลก็เอามาทำเมนูต้มยำค่ะ นอกจากก๋วยเตี๋ยวแล้วนะคะ ที่ร้านยังมีอาหารตามสั่งให้ลูกค้าด้วยนะคะ ที่เน้นเมนูกั้งเพราะว่าทางบ้านออกทะเลเอง แต่หลังจากที่มีลูกค้าที่อยู่ในเมืองนะคะ เข้ามากินแล้วโพสต์ลงโซเชียลค่ะ ปรากฏว่ามีลูกค้าตามมากินนะคะ โดยเฉพาะเมนูก๋วยเตี๋ยวกั้ง หลังเปิดร้านก็ถูกลูกค้าโทรมาสั่งจองนะคะ แล้วก็มาที่หน้าร้านนะคะทำให้ของหมดเลยล่ะค่ะ ภายในพริบตา ถือว่าเป็นเมนูที่ขายดีที่สุดในตอนนี้นะคะ ถึงแม้ว่าบางคนไปแล้วนะคะ อาจจะพลาดเมนูกั้งนะคะ ก็ยังมีเมนูต้มยำอย่างอื่นอย่างเมนูต้มยำทะเลค่ะ ก็อร่อยเหมือนกันนะคะ รสชาติก็เข้มข้นแทบไม่ต้องปรุงอะไรเลยค่ะ เพราะอร่อยครบรสเปรี้ยวเค็มหวานกลมกล่อมนะคะ ประกอบกับความสดของอาหารทะเลนะคะสำหรับร้านกะหอมนะคะ จากการที่เราได้ไปสอบถามลูกค้านะคะที่มา ส่วนใหญ่บอกว่านอกจากความอร่อยแล้วนะคะ แม่ค้าก็ใส่แบบจัดเต็มเครื่องจะแน่นมากๆเลยค่ะ อย่างก๋วยเตี๋ยวต้มยำกั้งนะคะ ใส่ถึงหกตัวค่ะ ในราคาเพียงถ้วยละ ห้าสิบบาทนะคะ หากเราไปเทียบกับที่ร้านอื่นนะคะ ถ้าใส่หกตัวขนาดนี้นะคะ ราคาไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย ค่ะ ที่ขายถูกได้นะคะ เพราะว่าที่บ้านก็มีการออกเรือไปหาอาหารทะเลเองค่ะ ร้านของก้าหอมนะคะ ที่ขายก๋วยเตี๋ยวต้มยำกั้งจะเปิดขายตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาค่ะ หากใครสนใจก็โทรสอบถามล่วงหน้าก่อนได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ เเก้า สอง ศูนย์ สี่ สอง สี่ ค่ะ นี่เป็นเบอร์ของที่ร้านนะคะ โทรไปก่อนนะคะว่ามีกั้งมีปูมีหอยไหมนะคะ เพื่อที่เราจะได้ไม่พลาดเมนูอร่อยค่ะ แต่หากว่าใครที่ไปถึงที่ร้านแล้วนะคะ ได้กินรับรองเลยค่ะว่า อร่อยแน่นอนและให้แบบแน่นๆจุกๆค่ะ